เส้นทางการเดินรถขาเข้า วัดพระธรรมกาย จุดสังเกตเตรียมตัวออกทางขนาน ชิดซ้ายเตรียมออกทางขนานสะพานกลับรถนวนคร เตรียมเลี้ยวซ้าย จุดสังเกต
เลี้ยวซ้าย ขับรถตรงไป
เจอสี่แยกให้ขับตรงไป
ขับรถตรงไป
ขับตรงเข้าไปทางประตู แปด จุดลงทะเบียนรถสอง
พี สิบเอ็ด
จุดลงทะเบียนรถสอง
พี สิบเอ็ด
ออกจากจุดลงทะเบียนสองไปส่งสาธุชนที่ชานชาลาที่สอง
เลี้ยวซ้าย ขับรถตรงไป
ชานชาลาที่สอง ส่งสาธุชนเสร็จแล้วรถตู้ไปจอดรถที่ พี สามสิบเอ็ด